อ้าวทุกคนสวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคน คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะ เพราะมันเอ่อ วันนี้ผมก็จะชวน เอ้ย วันนี้ผมจะไปโหมดใหม่ครับผม มันชื่อว่า ย่านอะไรวะเดี๋ยวอ่านก่อน เออย่านคนชิวนะครับผม
Get too close,
กราบสวัสดีใหม่ละกัน
and you'll get frostbite.
กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง พี่ คุณผู้ชมคุณผู้ชมพี่พี่น้องๆทุกท่าน นะครับ <coughs> ไม่อะไรคาคอวะ ขอบคุณครับ พ่อพี่น้องทุกคนทุกท่าน น้องๆหนูๆที่เข้ารับชมช่อง เอส ที อาร์ ดี Gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะ พาไปแบบ โหมดใหม่ครับผม ย่านคนชิวครับผม ไป โยโย่ เสียงแหบอ่ะ สงสัยไม่ได้อมฮอน ไม่ได้อมฮอนโคอ่ะ <coughs> ไม่ได้กินมะนาวด้วย โอ้โหมาถึงก็ เขาบอกเลยครับด่านนี้ไม่มีแบบการยิงอีกต่อไปแล้วครับผม เพราะว่าที่สนามที่เนี่ยสนามฟุตบอลเนี่ย เขาเอาที่ที่ยิงแบบ ที่ยิงของโซนฟรีสไตล์อ่ะ เขาเอามาทำเป็นสนามฟุตบอลครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปครับผม เข้ามาก็เป็นอย่างนี้ครับผมเนี่ย จะมีประตู แต่ไม่เห็นมีไม่เห็นมีลูกฟุตบอลว่ะ สเตเดียม สนามสวย น่าจะมีน่าจะมีลูกฟุตบอลให้เตะ ออกแล้วครับ <coughs> เอ๊ะเหมือนผมได้ยินเสียงอะไรนักหนาวะแถวนี้ ไปดูพวกไปดูพวกขับรถก่อนครับ แม่งสนั่นเลย รถไม่มีสักคันนะ ไม่มี โอเคก็ผมจะพาไปสถานที่ที่หนึ่งครับผม เออ ไอ้บ้าไอ้นี่แม่งมันขับชนเลยเหรอฮะ ก็คนที่นี่ก็มีครับผม สำหรับใครแบบ มา แบบ มาจีบกันนะคู่ อะไร เอา มัดคอร์ดป่ะมันเป็นหุ่นป่ะเนี่ย อ๋อหุ่นเขาเป็นหุ่นครับไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่คนครับผม ไปดูหนังดีกว่า เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ้าว มีแค่นี้เหรอ มีแค่นี้เหรอว่า แล้วว่าจะมี <laughs> แบบเป็นหนังแบบเป็นหนังแบบ หนังสั้นๆก็ได้อะ อันนี้มันหุ่นหรือคนมันเอาคนเว้ย โอเคผมก็จะพาไปสถานสถานที่หนึ่งครับผม ออกก่อนละกัน <coughs> คราวนี้มันก็จะเป็นแบบว่า มันจะมีบอกว่าอะไรครับ ย่านคนชิว โซนฟรีสไตล์ อ่ะ ไปโซนฟรีสไตล์นะครับผม ไป โย่โย่ โอเคครับ อย่างที่เห็นก็คือ ไม่ ไม่มี ไม่มีทางเข้าตรงนี้แล้วนะครับผม ไม่มี ประตูจะถูกปิดแล้วครับผม ประตูจะถูกปิดตายแล้ว คือแม่แบบ มีแต่ยิงเท่านั้นนะครับผม ยิงแบบยิงอย่างเดียวครับ โซนเนี้ยยิงอย่างเดียวครับ ไม่สาวนะไม่กล้ายิง มันแหลกด้วยเนี่ยอัดมันก็เลยแบบ การประสิทธิแบบประสิทธิภาพ การเล่นของผมแบบว่าเออ มันก็เลยนั่น อย่างเงี้ยครับ ปืนยาก็ไม่เอาเอามาแต่ปืนสั้นมา ขอสักนัดเถอะนะ วันนี้ก็จะเหมือนเดิม ปกติ <coughs> ยิงกันแบบปกติครับผม จะแหลกไปแล้วแหม คนมันเออ ไม่ใช่อะนะที่เปลี่ยนไปก็คือคนมันเยอะขึ้นกว่าเดิมครับผม คนเยอะขึ้นกว่าเดิมมากเลยครับผม เอ้าตก ระวังหิมะครับคราวนี้ ห่วย เอา นึกว่าตายแล้วยังไม่ตายนะวะ โอ้ย เฮ้ยเอาปืนช้าเอาปืนเอาปืนช้าไปยิงไกลอ่ะ เฮ้ย อืม คุณผู้ชมดูสิคนเยอะขึ้น คนเยอะไหมครับผม ยี่สิบคนครับเมื่อก่อนนะแค่สิบ สิบเอ็ดสิบสองเองนะครับ แต่เดี๋ยวเนี้ยยี่สิบเลยครับผม คนเยอะขึ้นกว่าเดิมครับผม บอกเลย มันขึ้นครับผม โซนฟรีสไตล์ก็มันขึ้นครับผม โอ้ย จุดเด่นครั้งยิ่งใหญ่ครับผม อืม ครับหาหาที่สงบไม่เจอเลย แหว่ เอ๊ะ โอ้คนเยอะขึ้นอ่ะ บอกเลย มันขึ้นกว่าเดิมแน่ครับผม โซนฟรีสไตล์อ่ะบอกเลย หาความมันได้จากที่นี่ครับผม ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมมันกว่าเดิมครับผม เพราะว่าคนมันเยอะขึ้นนะครับ อ่าตาย ไม่มีที่ไม่มีที่สงบให้เลย เปลี่ยนเลย ปิดสกินเลยเลย โอ้ย อืมแล้วคนมัน เหมือนมันคนมันเยอะขึ้นแล้วนะเนี่ยครับผม เฮ้ยยี่สิบเอ็ดคน ยอด เดี๋ยวยี่สิบละ มันเป็นที่ฝึก มันเป็นที่ฝึกที่ดีมากอะผม บอกเลยที่เนี่ย อือก็ โอเคซ้อมพอแค่นี้ ครับผม โอ้ เงียบเลยครับผม ออกมาเงียบเลยครับผม เงียบหูเลยครับผม เงียบหูเลย โอ้ ต่างกันจากตรงนั้นเลยครับผม ออกออกดีกว่า ก็มาเล่นกันดูนะครับผม บอกเลยครับผมผมเขาบอกเลยว่ามันมันกว่าเดิมแน่นอนครับผมเพราะว่าคนมันเยอะขึ้นกว่าเดิม มันแน่ครับผมบอกเลยมันแน่ ส่วนฟรีสไตล์ครับผม แทบแม่งแทบไม่ได้หยุดยิงเลยอะ free fire มันทำแบบ ทำทำให้มันขึ้นกว่าเดิมครับผม โอเคครับก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ฝาก กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจ ทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบายนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ
Get too close, and you'll get frostbite.
นะทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ